ค่ะก็ อาจจะ ไหลตามความที่แม่ๆเขาพูดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ วิเคราะห์ตามนะคะวิเคราะห์ตามก็ เห็นด้วยบ้างเนาะบางจุดก็ ต้องมามองแม่อ๋อยนะว่าเป็นไปตามที่แม่ๆเขาพูดกันไหมเพราะว่าก็อาจจะไหลตามความคิดว่าตรงนี้ ปกติเนี่ยก็รู้จักกันนะคะก็อาจจะ เห็นด้วยเพราะว่า เห็นพฤติกรรมอยู่แล้วนะคะก็คุยกันอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดสมมติว่าอย่างแม่มุ้ยพูดขึ้นมาว่าอ่ะพฤติกรรมตอนนี้เป็นอย่างนี้อ่ะก็ อาจจะไม่ได้ไปสังเกตตรงนั้นเพราะว่าไหลตามความคิดตัวเองตอนหน้าขณะที่แม่มุ้ยพูดนะคะไหลตามความคิดว่าอ๋อตรงนี้คือสิ่งที่แม่เขา วิเคราะห์มาเนี่ยก็เห็นอยู่เหมือนกันตามนั้นก็ เห็นตัวเองก็ไหลไปตรงนั้นแต่พอเขาบอกตรงนี้ก็อาจจะสะดุดขึ้นมารู้ตัวว่าอ่ะมาดูแม่เขาบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นขึ้นมาเป็นช่วงๆนะคะ ถ้าแม่เขาไม่มุ้ยพูดขึ้นมาหรือไม่ปุ๊กพูดขึ้นมาก็เอาต้องกลับมาดูเขาเหมือนกันเพราะว่ามัวจะไปไหลตามคำพูดของแม่ๆทั้งสองท่าน ส่วนตัวเองก็ พอเห็นแล้วก็เห็นตัวเองสงบลงแล้วก็ก็ติดความสงบว่าอ๋อโอเคสงบแล้วก็รู้ตัวก็สงบว่าตัวเองไปเสพความสงบก็ขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ที่เห็นนะคะว่าพอเข้าใจแล้วก็เห็นความคิดเกิดขึ้นมาก็ มาวางลงในความคิดได้ก็เห็นไปเสพความสงบก็รู้ตัวอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นพักๆอะค่ะ
แม่ชีการพูดอยู่ไม่เห็นตัวเองไม่เห็นตัวเองก็
ค่ะ
ก็ เราเองก็ไปกับความมีความคิดตัวเราก็อยู่หลังความคิด
ค่ะ
พอมีความสงบ ตัวเราก็อยู่หลังความสงบแต่เราอ่ะเห็นเฉพาะความคิดความคิดน่ะเราก็พยายามที่จะปัดทิ้งพอถึงความสงบ ก็จะเอาไว้ทีนี้มันปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ความคิดหรือความสงบแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเราเองที่อยู่ กับความคิดแล้วก็อยู่ความสงบอันนี้คือตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะมีตัวตนตรงนั้นเข้าใจค่ะ
เข้าใจ ก็เหมือนกับความสงบ
ค่ะ
เราเข้าใจก็เหมือนไอ้ตัวหลังอันนี้ก็อีกหนึ่งกิริยาการที่เป็นปัจจุบันในตอนนี้เหมือนกัน
อืม ค่ะ ตอนนี้
สุดท้ายเนี่ยคือ ผมยังชอบคำคำหนึ่งนะฮะว่า คือ คำว่าสมณะเนี่ย คือมันมีคนถามว่าสมณะเนี่ย แท้จริงเนี่ยมันแปลว่าอะไร คือมันมีหลวงพ่อชาท่านตอบว่า สมณะที่แท้จริงเนี่ย คือการปล่อยวาง โดยไม่หวังผลของการปล่อยวาง แต่ในตอนเนี้ย มันเหมือนจะเป็นสมณะ แต่สมณะที่ปล่อยวาง แต่หวังผลการปล่อยวาง มันเหมือนจะเป็นสมณะแต่ยังไม่ใช่สมณะที่แท้จริง
คือพี่การไม่เห็นตัวเราผู้รับผลตัวสุดท้ายอะค่ะ คือไอ้ตัวเราผู้รับผลตัวสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนมันจะเป็นตัวเราตลอดว่าการเห็นแล้วว่ามันเป็นอันนี้นะมันคืออันนี้มันคือตัวนี้เห็นอย่างนี้แล้วก็ไปสงบอย่างนั้นพอเห็นแล้วก็สงบก็ปล่อยวางไป
อืมอืม อืม
คือสังเกตไหมคะว่าไอ้ตัวพูดอะที่ผู้เข้าใจทุกอย่างอะ มันคือใครคะ
ตอนนี้มีตัวเราอยู่ค่ะ
เอามันคือการ
ค่ะ
มันคือการและการรู้สึกว่ามันมีตัวการอยู่
ค่ะ
แต่จริงๆตัวการมีจริงๆไหม
อืม ไม่มีค่ะ
ตัวการไม่มีจริงๆค่ะ
ค่ะ
เมื่อตัวการไม่มีจริงๆไปจะไปทำเพื่อผลประโยชน์ของมันอะ อยู่ทำไมอะคะ
อืม
คือจะไปรักษามันไว้ทำไมไอ้การเนี่ยจะคอยช่วยมันอยู่ทำไมอะ ทำไมยังต้องคอยให้มีสติทำไมยังต้องคอยเช็คว่าเราเป็นยังไงทำไมต้องคอยตรวจสอบและคอยดึงตัวเองจากวุ่นวายให้มาอยู่สงบ เราช่วยมันอยู่ทำไมอะคะ
อืม
ในเมื่อบอกว่า เราไม่มีอะ แต่ทำไมเราถึงทนไม่ได้ที่จะไม่ช่วย
อืม
ทำไมปล่อยไม่ได้ ทำไมต้องทำอะไรอยู่ตลอดเวลา เราทำสิ่งนั้นเพื่อใครคะ เพื่อผลประโยชน์ของ ตัวเรา แต่อันเนี้ยที่เราทำอยู่เนี่ยมันคืออวิชชา มันคือตัวขวางทุกอย่าง มันคือตัวมันเองนั่นแหละที่ขวางทุกอย่าง ไม่ใช่อย่างอื่นเลยอะ เราไปไล่วางสิ่งนู้นไล่วางสิ่งนี้ไล่วางสิ่งนั้น แต่แท้จริงอะ เรายืนรับผลประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำอะ
อืม ค่ะ
เต็มๆค่ะ เราเนี่ยแหละกิเลส เราผู้จะเปลี่ยนจิตใจของเราเนี่ยแหละกิเลส เรานึกว่าเราทำดี
อืม
เรานึกว่าเราปฏิบัติดี เรานึกว่าเราขยัน
อืม
ทุกอันนั่นแหละค่ะกิเลส กิเลสที่ไม่เคยเห็นเลยว่า นี่แหละกิเลสที่แท้จริงค่ะ เราจะช่วยจิตใจของเรา ให้พ้นทุกข์
เนี่ยพฤติกรรมอันนี้มีความโปรเทคตัวเองตลอดเวลา ไอ้เนี่ยทั้งหมดที่บัญชีพูดนั่นนะคือการพฤติกรรมที่โปรเทคตัวเองก็คือยึดมั่นถือมั่นเป็นอวิชชา ช่วยเหลือตัวเองหรือช่วยเหลือจิตของตัวเอง ช่วยตัวเองจะให้พ้นทุกข์ช่วยตัวเองจะให้นิพพานช่วยตัวเองจะให้รู้แจ้งมันโปรเทคตัวเองตลอดเวลามันมีการกระทำไม่สิ้นสุดของการกระทำในการช่วยเหลือตัวเองมันเป็นกิเลสนะเป็นอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานอวิชชาคือช่วยตัวเอง มันพยายามช่วยตัวเอง มันมีการโปรเทคตัวเองตลอด มันต้องเห็นพฤติกรรมกิริยาการเหล่านี้มันเป็นเรื่องของสังขารปล่อยสังขารไปแต่ใจมันว่างเปล่าเหมือนท้องฟ้าเหมือนดังอวกาศมันไม่เกี่ยวกับสังขาร ไม่มีใครต้องไปไล่ดับอาการ แต่ไม่มีใครหลงไปทำอะไรกับอาการหลงติดไปกับอาการ สังขารเนี่ยทุกกิริยาการมันจะโปรเทคไงโปรเทค กิริยาการที่โปรเทคตัวเองโปรเทคช่วยเหลือตัวเองคุ้มครองป้องกันตัวเองช่วยตัวเองช่วยตัวเองให้พ้นทุกข์พยายามพยายามพยายามอย่างไรมันก็เหมือนกับสังขารที่เกิดดับในความว่างเหมือนเงี้ย เหมือนผ้าอย่างเงี้ยอธิบายให้เขาดูฟังหน่อย ใจมันเป็นความว่างเปล่ามันท้องฟ้ามัน อาการทุกอาการโปรเทคตัวเองช่วยตัวเองไงเราไม่จะไปไล่ดับเขานะแต่มันก็คือเหมือนกับเป็นผ้าที่เกิดดับอยู่ในความว่าง อธิบาย
ปกติน่ะ ใจจะเป็นความไม่มีอะไรเลย แต่เดี๋ยวมันก็จะ ธรรมชาติของ ขันธ์ห้าน่ะ มันก็จะต้องมีการปรุงแต่งทันทีที่มี รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือความคิดอารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นน่ะ พอมีการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายน่ะมันก็ต้องส่งมาที่ประตูใจใช่ไหม ก็จำต้องมีหรือความคิดอารมณ์ความรู้สึกที่ปรุงขึ้นมาในใจ พอทันทีที่มีมาที่รับรู้ที่ประตูใจปุ๊บน่ะ พูดง่ายๆว่า ทันทีที่ การรับรู้ทางประตูต่างๆตาหูจมูกลิ้นกายส่งมายังประตูใจหรือความคิดอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นที่ประตูใจเองนะ เมื่อส่งเข้ามาปุ๊บนะวิญญาณขันธ์จะรับรู้คือจิตนะจะรับรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อส่งมาที่ประตูใจนะ ที่ประตูใจนะวิญญาณขันธ์จะรับรู้แต่มันไม่ใช่รับรู้เปล่าๆมันจะทำหน้าที่คู่กับเวทนาสัญญาสังขาร คือทั้งรู้ทั้งคิดทั้งปรุงแต่งน่ะก็จะจากไม่มีอะไรมันก็จะเกิดการปรุงขึ้นมาแล้วดับไปเกิดการปรุงขึ้นมาแล้วดับไป สิ่งเหล่านี้มันเป็นปกติธรรมชาติ ที่มันจะต้องมีการปรุงทันทีที่รับรู้แล้วเฮ้ยเอาไงดีวะเฮ้ยอันนี้ดีสวยดีเฮ้ยแพงเปล่าวะหรืออะไรอย่างเนี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเป็นปกติธรรมดาเป็นการปรุงแต่งของขันธ์ห้าที่จะเกิดขึ้นในใจ ทันทีที่รับรู้ก็จะมีความปรุงแต่งเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จิตกับเจตสิกทำงานเนี่ยเป็นปกติธรรมดาเป็นธรรมชาติอันนี้ไม่เป็นกิเลส แต่กิเลสเกิดจากการที่ว่ามันไม่รู้ มันไปหลงงับอันเนี้ยมาอย่างเช่นว่าทันทีที่เห็นปุ๊บกระทบปุ๊บ เฮ้ยสวยว่ะ มันก็ไม่ทันเอ๊ะแพงเปล่าวะ ราคาก็เริ่มเดินไปถามราคา คือไปงับเอาเนี้ยเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยที่ตอนแรกเกิดแล้วดับเป็นการทำงานของจิตเจตสิกตรงเนี้ยไม่เป็นกิเลส ไม่เป็นนิพพานแต่เมื่อหลงยึดติดยึดถือเพราะรู้ไม่เท่าทันการปรุงแต่งของจิตเจตสิกตรงเนี้ย ไปหลงยึดถือเอามาเป็นเราของเรา คือกลายเป็นทันทีที่เห็นแล้วเฮ้ยสวยว่ะกลายเป็นเราที่เห็นว่าสวยแล้วก็เป็นเราต่อที่แบบว่าแพงเปล่าวะ แล้วขาก็เดินเดินเดินเอากายเนี่ยเดิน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 แล้วก็ไปถาม เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นตัวตนน่ะ มันเกิดขึ้นจากอย่างเนี้ยจากที่ว่าเมื่อมีการกระทบแล้วขันธ์ห้าทำงานเกิดดับ เมื่อขันธ์ห้าทำงานเกิดดับตรงเนี้ยยังไม่เป็นกิเลส แต่เมื่อมีความอยากหรือหลงติดไปกับความปรุงแต่งของขันธ์ห้าหลงยึดเข้ามาเนี่ย ทันทีที่มันปรุงสวยไปหลงยึดเอามาเป็นว่าเราเห็นว่าสวย ความเป็นตัวตนเกิดอย่างนี้และกระบวนการต่อไปพอหัวขบวนเป็นกู โบกี้รถไฟทั้งหมดจะเป็นกูหมดก็คือเฮ้ยแล้วมันแพงหรือเปล่าวะคราวนี้กระบวนการตรงนี้หน้าตามันจะเป็นไงในชีวิตจริงน่ะมันจะเริ่มพูดกับตัวมันเอง มันไม่ได้พูดให้ใครฟังแต่มันเริ่มพูดกับตัวมันเอง เฮ้ย แต่จริงๆตัวเนี้ยน่าจะได้ใช้อยู่แหละปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวไปถามดีกว่าวะเนี่ยคือตัวพูดภาค ที่เพราะว่ามันหลงยึดเป็นมาแล้วมันก็จะพูดแต่ในขณะแรกอะที่เป็นขันธ์ห้าเนี่ยที่มันจะพูดกระทบแล้วเกิดการปรุงแต่งตรงเนี้ยมันยังไม่เป็นไร แต่พอรู้ไม่เท่าทันคันนี้มันจะเกิดตัวตนขึ้นมาแล้วตัวมันจะเริ่มพูดกับตัวมันเอง ในใจ แล้วมันก็เอากายเนี้ยทำตาม สิ่งที่ต้องการ ความเป็นตัวตนเกิดขึ้นตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างสมมุติปกติเวลาเรานั่งฟังนะ การฟังมีธรรมชาติการฟังขันธ์ห้าเขาฟัง การได้ฟังรับฟังกันเนี่ยเด็กเนี่ยเขาก็รับฟังเป็น ไปโรงเรียนเขาก็รับฟังเป็นไม่ต้องมาสอนการฟัง แต่ว่าทันทีอันนั้นนะเป็นธรรมชาติการฟังการทำงานของขันธ์ห้าคือการฟัง แต่พอปุ๊บน่ะ จะต้องการอะไรมีความอยากต้องการอะไรบางอย่างจากการฟัง คือเกิด จะเอาอะไรเกิดกิเลสขึ้นมาต้องการอะไรจากการฟังมันจะตั้งตัวมันขึ้นมาการฟังนั้นน่ะจะฟังไปทำความเข้าใจไปฟังไปทำความเข้าใจไปเพื่อจะตกผลึกหรือรอรับประโยชน์อะไรบางอย่างอันนั้นจึงเป็นการมันจึงเกิด ที่องค์หลวงตาเมตตาพูดเสมอคือเจตนาจงใจตั้งใจพยายามนี่คือพฤติกรรมของความมีตัวตน ถามว่าจริงๆปกติน่ะฟังอ่ะไม่ต้องตั้งใจไม่ต้องเจตนาก็ฟังกันรู้เรื่อง แต่พอมีเจตนาจงใจตั้งใจพยายามเนี่ยคือมันเกิดความเป็นตัวตนที่ต้องการอะไรบางอย่างเข้าไป อันนี้คือส่วนเกินของธรรมชาติอันนี้คือกิเลส พูดอย่างนี้พอเข้าใจไหมคะพอทันทีที่เกิดอย่างเนี้ย เจตนาจงใจตั้งใจพยายามเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมีตัวตนไปรองรับแล้วกระบวนการต่อไปเหมือนเดิมคือมันเริ่มพูดกับตัวมันเอง อ๋ออันนี้นี่เองใช่เลยพลาดจุดนี้เข้าใจผิดจุดนี้นี่เองโอ้ยใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วเข้าใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือที่มันพูดเองแต่พอมันเสร็จมันก็จะหลุดคือเสียงเริ่มออกมา แต่กลไกก็คืออย่างนี้ตัวมันที่คอยพูดกับตัวมัน จริงๆสิ่งเหล่านี้ถ้ารู้เท่าทันแต่แรกว่าการปรุงแต่งของขันธ์ห้าจิตเจตสิกมันทำงานอย่างนี้ทุกๆการกระทบ ถ้าปรืดมันไม่รับไม่เป็นไรแต่พอเดี๋ยวปุ๊บมันกระทบเฮ้ยคนนี้ ดูดีว่ะอย่างนี้ มันก็เริ่มพูดละ แวบแรกยังเป็นปกติเป็นการปรุงแต่งขันธ์ห้า แต่ทันทีที่ไม่เท่าทันปุ๊บเนี่ยไม่เห็นว่าขันธ์ห้ามันทำงาน ไปหลงยึดถือจิตเจตสิกที่ปรุงเป็นกูของกูปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มพูดกับตัวมันเอง แล้วก็พากายนี้ไป action ตามที่ต้องการ
ขอโอกาสค่ะ คือในลักษณะว่า ถ้าเราไปตั้งใจว่ามันก็จะเกร็งไป มันก็มีตัวเข้าไปทำอีก เห็นแล้วค่ะไอตัวเข้าไปทำ
ใครเห็น ใครเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆนะ เด็กเนี่ยเด็กที่เขาไร้เดียงสาหรือเขาวิ่งเล่นเขาอะไรกันเนี่ย เขาต้องเรียกว่าเขามีความเป็นธรรมชาติของขันธ์ห้าที่ชัดเจน เด็กอะมีความเป็นธรรมชาติของขันธ์ห้ากระบวนการทำงานของขันธ์ห้าปกติเป็นไงดูที่เด็กเนี่ยจะชัดเจนส่วนผู้ใหญ่เนี่ยจะเหมือนกับว่าเมื่อมีกิเลสอะมันจะเกินจากปกติธรรมชาติขันธ์ห้าคือมันจะ ต้องการอะไรบางอย่างจากอันนั้นอันนี้จะอยาก จะยึดจะเอาหรือจะอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นอันนี้ที่จะเกินขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในแง่ผู้ปฏิบัติถ้าพูดกันในแง่ปฏิบัตินะ สิ่งที่ส่วนตัวเห็นเนี่ยเหมือนกับว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มีผู้คอยเข้าไปดูคอยไปรู้คอยไปสังเกตไปสังกานะ สิ่งเนี้ยคนเด็กๆทำไม่เป็นนะ เด็กจะไม่คอยมาตรวจเช็คตรวจนู่นนี่หรือคอยจับอารมณ์หรืออะไรอย่างเนี้ย ถ้าจับอารมณ์ว่างโล่งโปร่งเบาอยากเนี่ยคืออยากเสพความสบายเด็กก็ไม่มี อันเนี้ย คือเสพอารมณ์หรือเข้าไปเนี่ยในแง่คอยดูคอยเช็คคอยตรวจสอบว่างไหมหรือยึดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเนี้ยเนี่ยก็คือตรวจสอบเพื่
เพื่อหวังผล
อหวังผลจากการทำไมต้องคอยดูคอยรู้เพราะต้องการอะไรบางอย่างแล้ว สิ่งเนี้ยความรู้ที่จะเกิดขึ้นจากตรงเนี้ย เพื่อเซิร์ฟความเป็นตัวตน ในเมื่อขันธ์ห้าทำงานเป็นปกติธรรมชาติของมันเองว่างเปล่าจากความเป็นตัวตนน่ะ พฤติเหล่านี้คือพฤติที่เกินขึ้นมา โดยการเข้าไปดูคอยเข้าไปรู้คอยไปสังเกตสังกาอันนี้คือส่งจิตเข้าในแต่พอไม่ส่งจิตเข้าในบางทีอันนี้คนทั่วไปก็มีก็คือนั่งเสร็จก็หลงคิด คือทันทีที่ ตาเห็นบางคนเดินมาเนี่ยอยู่ๆไอเนี้ยเหนี่ยวนำให้ไปคิดถึงแม่ทันทีที่จากไม่มีอะไรอ่ะพอตาไปเห็นคนเนี้ยคิดถึงแม่ เฮ้ยคนนี้คล้ายแม่ว่ะ ขันธ์ห้าปรุงแค่เนี้ยจบ แต่เพราะไม่รู้เท่าทัน จิต เจตสิกที่ปรุงแต่งจากการที่ตากระทบรูปมันหลงยึดถือเป็นเราคิด แล้วมันก็ไปคิดถึงแม่จริงๆแล้วก็มีเรื่องของแม่ขึ้นมาก็คือเริ่มพูดในใจเออว่ะโทรหาแม่หน่อยดีกว่าแม่เป็นไงกินข้าวหรือยังเอ๊ะหรือแวะเข้าไปดีอะไรเนี่ยเห็นไหม กระบวนการเหล่านี้ จริงๆธรรมชาติของขันธ์ห้ามันก็จะมีของมันแค่กระทบแล้วปรุงเหนี่ยวนำให้ไปอะไรแต่เพราะความไม่รู้หลงยึด แล้วก็เริ่มเกิดตัวตนที่พูดกับตัวเอง แล้วก็พากายเนี้ย ให้ไปทำตอบสนอง เนี่ยคือส่วนเกิน ถ้าไม่งั้นก็จะเหลือขันธ์ห้าธรรมดา มันคิดนึกตึกตองปรุงแต่งของมันได้ไม่ใช่ไม่ได้ แต่ว่ามันไม่มีเจ้าของ ทำแล้วก็หมดไปหมดไปหมดไป เพราะฉะนั้นเนี่ยที่องค์หลวงตาบอกว่าการอยู่กับ present moment น่ะ ไม่ใช่ไปทำให้มันเป็น present moment แต่ present moment น่ะคือใจที่ว่างเปล่าเนี่ยมันมีอยู่แล้วใจที่ได้แต่รู้มันมีอยู่แล้ว แต่เพราะทันทีที่หนึ่งไม่หลงส่งจิตออกนอกคือทันทีที่มีอะไรปุ๊บขึ้นมาบางทีมันคิดออกส่งออกนอก อันเนี้ยแล้วพอติดไปไม่เท่าทันแวบแรกมันเป็นอย่างนี้นะ อย่างเช่นอยู่เฉยๆเนี่ยนั่งอ่านหนังสืออยู่ เบื่อว่ะ ไอ้เบื่อว่ะเนี่ยมันปรุงของมันขึ้นมาเองอันนี้ยังไม่เป็นกิเลส แต่เสร็จแล้วพอรู้ไม่เท่าทันเอ้ยไปหาเนี่ยมันเป็นแค่เนี้ยเบื่อว่ะแล้วมันก็จบไป แต่ ทันทีที่ไม่เท่าทันไอ้เบื่อว่ะตรงเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เอ้ยไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าเดี๋ยวคั่นเวลาก่อนอะไรแล้วมันก็พาตัวมาเดินเดินเดินไปเปิดตู้เย็นดู ในชีวิตประจำวันเนี้ยจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันได้แต่เท่าทันว่าเวลาที่ จิต เจตสิกทำงานน่ะไม่ได้ห้ามมันเกิดขึ้นเป็นปกติธรรมดา แต่ต้องรู้เท่าทันถ้าไม่รู้เท่าทันอันเนี้ย หลังจากนั้นมันจะงับเอามาเป็นกูของกูแล้วมันก็เกิดกระบวนการต่อจากเนี้ยเมื่อหัวขบวนเป็นอวิชชาคือเป็นกูโบกี้ทั้งหมดก็จะเซิร์ฟกูทั้งหมด ต้องไปสังเกตเอาในชีวิตประจำวัน ที่มันถึงตอนนี้มันก็จะเกิดอย่างนี้ตลอด
สังเกตตัวอยากที่มันเกิดจากในใจแล้วมันมากระตุ้นเตือนให้ออกไปงับนู่นงับนี่
จากไม่มีเนี่ย แล้วก็เฮ้ย ทำไมยังไม่เข้าใจวะแค่เนี้ย ไอ้ประโยคเนี้ยแค่ว่าจากไม่มีอะไรเลยทำไมยังไม่เข้าใจวะแค่เนี้ย ก็ไม่เท่าทันแทนที่มันจะปรุงเก้อเก้อเพราะมันมีอาสวะอนุสัยอยู่มันก็ต้องปล่อยขึ้นมาแล้วก็ จบไปมันมีของมันแค่เนี้ย แต่พอไปงับมันปุ๊บเนี่ย มันก็เกิดอารมณ์ความรู้สึกบางทีก็คับแค้นต้องยังไง อีกสักตั้งวะ แล้วก็เริ่มตั้งใจฟัง
เป็นเช่นนั้นจริงๆค่ะ